สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะ เป็น EP พิเศษที่จะพาหลายๆท่านมาชมบอนสีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ทั้งที่เราได้นะคะสะสมเพื่อที่จะทำจำนวนเพื่อที่จะจำหน่ายให้กับคุณลูกค้า และก็จะมีบอนสีหลายๆชนิดนะคะ ที่เราได้สะสมทำการเลี้ยงดูเพื่อที่จะไม่ให้สายพันธุ์นะคะ ห่างหายไปจากวงการบอนสีที่เห็นอยู่นี้ คลิปนี้เราจะเน้นเป็นบอนสีนอกตู้นะคะ ต้นแรกที่พาหลายๆท่านมาชม ต้นนี้ก็จะเป็นหยาดฝนนะคะ ยิ่งโตใบก็จะยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะการกัดจุดแดงๆแบบนี้ ในส่วนของต้นนี้นะคะ แม่ค้ามีความชื่นชอบเป็นพิเศษ ชื่นชอบทั้งในเรื่องของเฉดสีนะคะ กระดูกเส้นสายหรือว่าลวดลายนะคะ มีชื่อว่านาคราชนะคะ ชื่อไม้นะคะ แต่ละสายพันธุ์ หากผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยนะคะ ในส่วนของท่านผู้รู้หรือว่าผู้ที่มีความรู้แม่ค้าก็พยายามศึกษามาในระดับหนึ่งเนาะก็อาจจะไม่ได้ 100% นะคะ ได้มาในนาม บอนสีสายพันธุ์ไหนนะคะ แม่ค้าก็ เรียกขานหรือว่าแทนชื่อไปในนามสายพันธุ์นั้นๆ แต่ถ้าหากว่าสายพันธุ์ไหนที่กล่าวชื่อผิด นะคะ รบกวนท่านผู้รู้ก็ช่วยแนะนำนะคะ เราจะทำการแก้ไข ส่วนนี้ก็จะเป็นนะคะ เงาะถอดรูป นี่เลย คลิปนี้ก็พามาเที่ยวชมการเลี้ยงบอนสีในตู้ก็เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตรวดเร็วนะคะ แล้วก็จำนวนของใบเขาก็จะดกหนา แต่ว่าเฉดสีนะคะ บางสายพันธุ์ก็จะสู้บอนสีที่เราเลี้ยงนอกตู้ไม่ได้นะคะ บอนเลี้ยงนอกตู้นี่สีเขาจะสด เข้มกว่าจากประสบการณ์ของแม่ค้าเอง การเลี้ยงบอนสีนอกตู้ ฟอร์มไม้เขาจะไม่สูงไม่เก้งก้างนะคะ เขาก็จะเป็นฟอร์มเตี้ยๆใบดกๆหนาๆจ้ะ เป็นพุ่มๆจะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นทับทิมสยาม นะกอเขาจะแน่นมากเนื่องจากว่าหลายๆกระถางที่เราเก็บเอาไว้นะคะ ก็คือ เราเลี้ยงข้ามปีมาแล้วหัวของเขานะคะ คือยุบไปแล้วในช่วงหน้าหนาว เราก็ไม่ได้ผ่าทำจำนวนนะคะ ส่วนนั้นเราก็เอาหัวเขามาปลูกอีกทีหนึ่ง แล้วเวลาเขางอกขึ้นมา เขาก็จะขึ้นมาแบบ นะคะ กอแน่นๆแบบนี้กันเลย เป็นข้อดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนาะ เวลาเราเลี้ยงไม้นะคะ ถ้าเขาให้หน่อให้กอสวยๆ เราก็จะรู้สึกสวย ประทับใจนะคะ มองดูแล้วก็จะ ชื่นชอบ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนางผีเสื้อสมุทรนะคะเขาก็จะออกเป็นโทนสีม่วงๆคล้ายๆแสงเขาจะเป็นนีออนนะคะสว่างไหมคะบอกว่า แม่ค้าคิดว่าเขามีเสน่ห์นะคะสำหรับผีเสื้อสมุทร อันนี้ก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นเทพเมืองทองค่ะ จะเป็นหยาดฝน ค่ะหยาดฝนเขาก็จะมีลักษณะใบเรียวๆแบบนี้ นี่เลย คลิปนี้แม่ค้าพามาเที่ยวนะคะเนื่องจากว่า บรรยากาศแล้วก็อากาศของโซนเนี่ยค่ะอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นช่วงนี้ก็จะครึ้มๆนะคะมืดๆมีพายุเข้าแล้วก็จะมีฝนตกในช่วงตอนกลางคืนอย่างวันนี้เองก็ครึ้มนะคะไม่แน่ใจว่าช่วงบ่ายๆหรือว่าช่วงเย็นๆนี้ อาจจะมีฝนลงมานะคะ การเลี้ยงบอนสีนอกตู้นะคะบางครั้งใบเขาก็อาจจะมีตกนะคะมีช้ำน้ำมีเหี่ยวเฉาหรือว่าโดนแดดนะคะทำร้ายเนาะ ก็ ไม่น่าเป็นกังวลนะคะแต่จริงๆแล้วเราก็สามารถดึงทิ้งเขาก็ จะให้ ใบใหม่ขึ้นมานะคะให้เราสวยงามอีกเช่นเคยนะคะไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องนี้ แม่ค้าพามาดูนะคะเป็นไก่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะสีเขาจะสวยมากๆนะให้สังเกตที่ดอกนะคะนี่เลย ดอกกับใบเขาจะคล้ายกันเลย ไม้แต่ละชนิดนะคะแต่ละสายพันธุ์เขาก็จะมีเอกลักษณ์มีความโดดเด่นนะคะความสวยงามที่แตกต่างกันไปนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่ชอบเฉดสีหรือว่าทรงใบแบบไหนนะคะก็สามารถหาเลือกไปสะสมกันได้ ซึ่งราคาในช่วงนี้นะคะ ราคาของตลาดบอนสีนี่ก็คือ จับต้องได้เนาะแล้วก็เป็นราคาที่เบาจริงๆนะคะ เลยอันนี้ก็จะเป็น ร่อนทองสวยๆนะคะอันนี้จะเป็นกวักโพทองกวักโพทองนี้เขาจะให้หน่อให้กอเร็วมากๆนะคะเป็นไม้ที่โตเร็ว มุมนี้ก็นะคะ จะเห็นว่าช่วงนี้นะคะทางอัญญาบอนสีเองก็จะมีจำหน่ายทั้งในส่วนของไซส์ตั้งแม่นะคะกระถาง8นิ้วรวมถึงกระถาง10นิ้วเนื่องจากว่าคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะก็อาจจะอยากได้ไม้ที่ฟอร์มโตๆได้ไปแล้วก็คือสามารถแข็งแรงนะคะสามารถตั้งโชว์ตั้งประดับเอาตั้งไว้ในสถานที่ที่เราต้องการได้เลยนะคะบางทีกระถาง4นิ้ว ราคาถูก บางท่านก็อาจจะเลี้ยงไม่รอดนะคะได้ไปก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่จะโตเมื่อไหร่จะสวยนะคะเราก็เพิ่มทางเลือกให้กับคุณลูกค้าแล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับทางร้านเองด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะคะเนื่องจากว่าราคากระถาง4ตอนนี้บางทีต้นโตมากๆนะคะการแพ็ค ก็ค่าจัดส่งก็เยอะเยอะนะคะ เราก็ขยับมาด้วยวิธีการเอาไม้กระถาง4นะคะ ออกมาปลูกใส่กระถาง8กระถาง10เลี้ยงไว้จนได้อายุนะคะ เติบโตแข็งแรงแล้วก็สามารถอยู่นอกตู้ได้นะคะ แบบนั้นเราก็จะคัดเลือกมาทำการ แบ่งปันให้กับคุณลูกค้าอีกทีหนึ่งที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นทศกัณฐ์นะคะ กัดหน้ากัดสีสวยๆแบบนี้เลย นะคะ กำลังให้หน่อเช่นกัน นี่ก็เป็นไม้เมื่อปีที่แล้วนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของทรัพย์เศรษฐีนะคะ เวลาเขาเลี้ยงนอกตู้กัดสี เขาก็จะสีเข้มๆแจ่มๆแบบนี้ หลายๆกระถางนะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ ก็เริ่มเป็นดอกนะคะ เนื่องจากว่าอายุได้นะคะ ปกติแล้ว สายพันธุ์ของบอนสีประมาณ 7-8 เดือนนะคะ อายุได้ 7-8 เดือนก็เริ่มมีดอกกันแล้วนะคะ บางสายพันธุ์ก็อาจจะลากยาวไปจนถึง 1 ปีนะคะ ถึงจะเริ่มให้ดอก ช่วงนี้แต่ละกระถางก็เป็น ระยะเวลาแล้วก็อายุที่เหมาะนะคะ มีดอกแบบนี้เราก็นำ เกสรตัวอื่นๆนะคะ มาผสมเราก็จะได้สายพันธุ์ใหม่ๆ เกิดขึ้นเรื่อยๆ อย่างบางทีโทนสีขาวแบบนี้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบนึงนะคะ กระดูกหรือว่าลายเส้นเขาก็จะนะคะ โดดเด่น โซนนี้เราก็จะโดนแดดทั้งวันเลยนะคะ แดดเขาก็จะแรงมากๆนะคะ ก็จะเป็นแววมยุรา เวลาเขากัดสีมาก็จะสวยๆแบบนี้เลย ก็จะเป็นพื้นที่ในการที่เรานำไม้นะคะ มาพักฟื้นหรือว่ามาเลี้ยงดูให้แข็งแรงเพื่อที่จะแบ่งปันหรือว่าจัดจำหน่ายให้กับคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเริ่มขยับจากกระถาง4ออกมาเลี้ยงไว้ข้างนอกนะคะ ปรับสิ่งแวดล้อมหรือว่าปรับอากาศให้เขานะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยขยับมาเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้ว ถ้าโตมากๆนะคะ เราก็จะขยับเป็นกระถาง10นิ้ว เราก็จะเลี้ยงต่อให้ได้ระยะเวลาให้ได้อายุนะคะ แบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็อาจจะพามาเที่ยวชมนะคะ ในกรณีการแบ่งปันคุณพ่อค้าก็จะมีแบ่งปันทั้งในส่วนของกระถาง4นิ้วเนาะที่เป็นทั้งไม้มีชื่อ แล้วก็อาจจะเป็นในส่วนของลูกไม้ที่เราทำการขยายพันธุ์แล้วก็เพาะนะคะทำจำนวนเองนะแล้วก็อาจจะมีในส่วนของกระถาง8นิ้ว หรือว่ากระถาง10นิ้วนะคะ แต่ละต้นแต่ละกระถางนี่อายุค่อนข้างที่จะ มากนะคะ ข้ามปีกันมาแล้ว มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่เราเอากระถาง4นะคะ ออกมาพักฟื้นเช่นกัน นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นนะคะ ไม้ด่างไม้แลนะคะ ไม้ป้ายนะคะ พวกนี้เราก็จะเริ่มทยอยเอาออกมาเลี้ยงนอกตู้ พัฒนาให้เขา พยายามปรับปรุงให้เขาอยู่ ได้นะคะ ในทุกๆสภาพพื้นที่อากาศนะคะ ก็จะได้สะดวกสำหรับผู้ที่เลี้ยงดูหรือว่าอยากสะสม บางท่านก็ไม่ชอบที่จะให้ต้นไม้อยู่ในตู้เนาะไม่ได้โชว์ ความงามของแต่ละกระถางนะคะ ก็อาจจะ ค่อยๆดูแล้วก็นะคะปรับ อันนี้นะคะนพเก้า นพเก้าเขาเป็นไม้ที่แข็งแรงนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เลย เท่าที่แม่ค้าเอาออกมานี่ก็คือว่า ไม่ได้มีต้นไหนที่สะดุดหรือว่าชะงักกันไปเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ เป็นอีก หนึ่งชนิดหนึ่งสายพันธุ์ที่แม่ค้าชื่นชอบนะคะ เรนูนคร แม่ค้ามีแบ่งอยู่นะคะ ใน แบบลุ้นป้ายหรือว่าด่างน้อยๆ แต่จริงๆแล้วแม่ค้าจะบอกว่า ไม้ด่างไม้ป้ายของทางสวนนะคะ เราถูกผ่ามาจากไม้ที่เราได้รับการคัดเลือก ไว้แล้ว รอบหนึ่งนะคะ เราเอามาผ่า ก็อาจจะมีชิ้นไหนที่เกิดขึ้นมาแล้วด่างเลยป้ายเลยนะคะ แต่ก็อาจจะมีหลายๆชิ้นที่ต้องอาศัยเวลานะคะ บางทีก็ต้องได้อายุเขาเนาะ บางครั้ง 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนนะคะ เขาถึงจะ ด่างจะป้ายตามมาอีกทีนึง แต่เชื่อว่ายังไงสายพันธุ์เข้ามา ด่างอยู่แล้วป้ายอยู่แล้วนะคะ มีความเชื่อว่า สักระยะหนึ่งพอถึงเวลาเขาก็จะด่างป้าย ทุกต้นแน่นอนนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เราก็เริ่ม ปรับสภาพเพื่อที่จะเอาเขามาไว้นอกตู้ เดี๋ยวแข็งแรงดีแล้วนะคะ ไซส์หรือว่าขนาดได้ตามที่เราตั้งเอาไว้ เราก็จะเอามา แบ่งปันให้กับคุณลูกค้า อีกครั้งหนึ่ง วันนี้อากาศเย็นๆสบายนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณหลายๆท่านนะคะ ที่แวะมาเยี่ยมเยือนหรือว่าแวะมาให้กำลังใจนะคะ ให้การต้อนรับ ให้การสนับสนุนนะคะ ทางอัญญาบอนสีที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ที่เราได้แบ่งปันไปแล้วเนาะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ แบบนี้ก็สวยๆน่ารักนะคะ ดูแล้วเขาจะเป็นไม้ทรงนี้เลย เขาคงไม่โตไปมากกว่านี้นะคะ นี่ที่เห็น ลูกค้าหลายท่านที่ได้ลูกไม้จากสวนอัญญาบอนสีไปนะคะ ก็อาจจะมีทั้งโตมาแล้วถูกใจสวยถูกใจหรืออาจจะสวยไม่ถูกใจก็อันนั้นก็นะคะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์เนาะ เพราะว่าแต่ละต้นแต่ละกระถาง ก็อาจจะน่าเปลี่ยนนะคะ ลักษณะรูปใบเขาก็อาจจะเปลี่ยนไป โตขึ้นก็อย่างที่บอกลูกไม้นี่ไม่สามารถตอบได้เลยว่าแต่ละกระถาง นะคะพอโตขึ้นหรือว่าอายุมากขึ้นนะคะ เขาจะเป็นยังไง กระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกไม้บอนกาบที่แม่ค้าเคยยกหลายรอบนะคะ ก็ไม่ได้มีคุณลูกค้ารับไปแม่ค้าเลยเอามาตั้ง แล้วก็ ตั้งไว้ข้างนอกนะคะ จากสีเขียวๆกลายมาเป็นสีชมพูหวานๆใบแบบว่าอลังการแบบนี้เลยนะคะ นี่ ก็เริ่มให้หน่อกันมาสวยๆแบบนี้นะคะ จริงแล้วตอนที่แม่ค้ายกนี่คือเขียวๆนะคะ ไม่ได้รับการคัดเลือกเนาะแต่พอเอามาเลี้ยงนอกตู้นะคะ ตั้งไว้แบบนี้ก็กลับมาสวยซะงั้น โซนนี้เราก็เลี้ยงนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นไม้เมล็ดนะคะ ที่บางทีเราคัดออก นะคะ เราก็เพาะนะคะ ผสมเกสร เวลางอกออกมาเขียวๆแบบนี้บางทีเราก็ไม่ได้เลือกไปลงกระถางสีนะคะ เพื่อที่จะจำหน่ายให้กับลูกค้า ก็เอามาตั้ง เผื่อเขาก็จะกลับใจนะคะ บางทีเอามาตั้งตากแดดไว้ เอามาตั้งนอกตู้อาจจะกลับใจมาสวยก็ได้เนี้ยค่ะ เราก็จะคัด หน้าสวยๆนะคะ เพื่อที่จะไปลงกระถางสีแบ่งปันให้กับ คุณลูกค้านะคะ เป็นลำดับถัดไปเนาะแต่ถ้าไม่สวยเขียวๆแบบนี้คือเราก็เอาไว้นี่ก่อนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่า ผ่านไปสักระยะยังไม่กลับใจก็คงจะต้อง นะคะ ระบายน้องออกไป นะคะ เอาไปปลูกทิ้งไว้นะคะ เป็นรั้วหรือว่า เป็นนะคะ เป็นแปลงๆทิ้งไว้ก็อีกกรณีหนึ่งเนาะ นะคะต้นนี้ก็สวยเช่นกันนะคะกัดสีมาแล้วก็จะสวยไม่แพ้กันนะคะ แต่ละสายพันธุ์เป็นหนุมานออกศึก มาดูกันที่ต้นนี้นะคะ ใบใหญ่มากๆนะคะ กระดูกเขาก็จะเป็นสีชมพูเข้มๆแบบนี้ นะคะมีดอกแล้วเช่นกัน นะคะเป็นตับขุนช้างขุนแผนนะคะต้นนี้มีชื่อว่าพายเพชร ที่อยู่ข้างๆกันต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นเล่าปี บอนสีมีมากมายนะคะ เป็นหลายๆสายพันธุ์นะคะ ที่เราเก็บไว้นี่ก็แค่ส่วนหนึ่งนะ เท่าที่ ลองลิสต์รายการกับคุณพ่อค้าก็น่าจะประมาณหลักพันนะคะ ที่เรามี อันนี้นะคะก็จะเป็นสีสมบูรณ์นะคะ สีสมบูรณ์เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะเขาจะมีลักษณะคล้ายลูกไฟนะคะ บางท่านก็จะ บอกว่าเขาจะมีลักษณะเหมือนพญานาคนะคะ ใบเขาก็จะแปลกนะคะ นี่เลย ลักษณะเวลาเขาโตขึ้นมานะคะก็จะเป็นลูกไฟแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีแข้งออก สองข้างแบบนี้สวยนะคะ สีเขาจะแดงสด นี่ก็จะเป็นแหลมทองนะคะ แหลมทองด่าง โตเต็มที่โตเต็มวัยเขาก็จะ กัดสีแบบนี้นะคะ สวยไปอีกแบบนึงเนาะ ก็อย่างที่แจ้งหรือว่าอย่างที่หลายๆท่านทราบกันดีนะคะ หลายๆสายพันธุ์เขาก็มีเอกลักษณ์ มีความโดดเด่นนะคะ ที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างตัวนี้ก็สายหวาน หลวงราชเสน่หา สองกระถางนี้นะคะ เป็นบอนด่าง เปิดๆนะคะ เป็นลูกไม้ของทางอัญญาบอนสีเอง ช่วงนี้เราก็มาเน้นนะคะ ไม้ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ไม้เลี้ยงนอกตู้ ให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือก แล้วก็เปิดโอกาสนะคะ ให้หลายๆท่านเปิดใจให้กับบอนสี เพราะว่าบางทีเคยซื้อหรือว่าเคยเอฟกระถางเล็กๆไปอะค่ะ อาจจะแบบว่าเลี้ยงไปแป๊บเดียว นี่ทำไมไม่โต แล้วทำไม ก็ไม่รอดนะคะ บางทีก็ถอดใจหลายๆท่านก็เลิกเลี้ยงกันไปเลยนะคะ แต่ว่าเราก็มาปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนวิธีโดยการจำหน่ายให้กระถางใหญ่กันไปเลยนะคะ เลี้ยงแข็งแรงดีแล้ว อันนี้เป็นม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคลนี้ก็จะติดด่าง นี่เขาอุ้มท้องด้วย เดี๋ยวเราต้องเอาถุงมาครอบเขาแล้ว เพราะบางทีฝักระเบิดนี่เราก็จะไม่เห็นเลยนะคะ นี่ อันนี้ขุนไกลนะคะ ขุนไกลป้าย ก็ให้ดอกกันไปแล้วนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นรวยล้นฟ้านะคะ สวยๆแบบนี้ ฟอร์มเตี้ยๆนะคะ ไม่สูงมาก รวยล้นฟ้าใบหนา ใบหนาก้านแข็งแรงนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมสีปราด นี่ กัดสีเข้มๆสวยๆแบบนี้นะคะ เวลาโตเต็มที่นี่คือจะบอกว่าใบเขาใหญ่โตมากๆนะคะ กระดูกเขานี่ก็จะชัดสีเขาก็จะเข้ม สีปาดก็อุ้มฟักอยู่นะคะ เป็นคุณแม่ตั้งท้อง นะคะ EP นี้พามาเที่ยวนะคะ พามาชม มุมนี้ก็เป็น ทรัพย์เศรษฐี อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นม่วงมงคล เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็อุ้มฝักอยู่เช่นกัน อ๋อ ต้องดูดีๆนะคะ บางทีลืม ทำงานอย่างอื่นเพลินๆก็จะลืมไป พอเวลาฝักแตกเสร็จปุ๊บ อ้าว มาเจออีกทีนึงก็จะมีลูกเล็กๆเกิดขึ้นนะคะ เต็มกระถางเลย หรือไม่บางทีก็ปลิวนะคะ โดนมดโดนอะไร โดนแมลงนะคะ ไม้ด่างไม้ป้าย ช่วงนี้เราก็ทยอยนะคะ เริ่มเอาออกมาเลี้ยงข้างนอก อันนี้อาจารย์มั่น ใบกลมๆนะคะ สวยๆแบบนี้ นี่ไก่ทองประเสริฐ อันนี้จะเป็นสีบุรีรัมย์ค่ะ นี่เลยต้นนี้นะคะ จะเป็นม้าเฉียวนะคะกระสีสวยๆแบบนี้ ส่วนกระถางนี้เป็นสุดรัก แข็งแรงดีนะคะ ใบไม่ทิ้งใบเนาะก้านใบเขาจะแข็งแรงนะคะ เลี้ยงนอกตู้เขาก็ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไร มุมนี้ก็จะเป็นลูกไม้สวยๆนะคะ ของทางอัญญาบอนสี นี่เลยอุ้มฝักอยู่ ใกล้จะระเบิดแล้วนะคะ ไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ มีโทนสีดำๆแบบนี้ คลิปนี้ก็พามาชมไม้นอกตู้นะคะ สวยๆ เอามาแชร์ให้กับหลายๆท่าน อันนี้ก็จะเป็น พลายจันทร์นะคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของอัญญาบอนสีด้วยนะคะ เราจะพยายามพัฒนาสายพันธุ์หรือว่าหาไม้สวยๆมาแบ่งปันให้กับคุณลูกค้าหลายๆท่าน คุณลูกค้าใหม่นะคะ ที่อาจจะบังเอิญแวะเวียนมาเจอกันก็ รบกวนฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ทั้งแบ่งปันนะคะ ไม้สวยๆรวมถึง สาระหรือว่าพามาชม บอนหลากหลายสายพันธุ์แบบนี้นะคะ ไว้เจอกันอีกครั้งในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง สวัสดีจ้า